นี่ครับ
อะไรเนี่ย
เรากลับมาที่ chapter ที่สองเฮียอะไรเนี่ยโดนจับอีกแล้วเหรอ
เล่นใหม่เลยเหรอ โว้ย
part ที่แล้วก็โดนจับ เอ้ยทำไมมึงกดแล้วทำไมกูเป็นกูกูคนขายวะ มึงกดใช่ป่ะ
กูเป็นพระเอกเออ
อ้าวอ๋อเออว่ะลืมไป ลืมไปเกะ
เราเป็นคนจอยไง
เออเออ
อ๋อ เมื่อกี้มันโดนยิงพระเอกเจ็บแล้วโดนจับเหรอวะ เดี๋ยวนะ
อ้าวเฮียมึงอย่ากด skip เยอะเลยแม่งไม่รู้เรื่องเลย
โอเคโอเคโอเค
รอดูสักพักหนึ่ง
เอ้า
อะไรอ่ะ
กูจะตายเอากูเจ็บกูเจ็บเมื่อกี้
โอ้มึงเจ็บท้องเหรอ
เออโดนยิงไง
แล้วแล้วเราต้องไปยังไงวะ
W space W space
ไหนอะวิ่งไปไหนอะอ๋อนี่ไงวิ่งข้ามฝั่งมาเว้ย
เฮียกูเจ็บ
ต้องเดินยังไงไวะไอ้สัตว์
ตายเอา เดินอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮียตกเอาเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์โอ้โหไอ้แม่งมาตายอยู่บนหัวกู
อู้
ต้องต้องข้ามไปเหรอวะ
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
A space
W space
อ๋อมึงต้องหันหน้าหามันก่อนเว้ยแล้วกด A
อ๋อนี่ A space
เดี๋ยวดิข้ามไปดิ เออ แล้วไอ้เฮียวิ่งไปไหนวะไอ้สัตว์
เจ็บ ตัวกูเจ็บเว้ย
เออหันหน้าไปหามันแล้วกด W space ไอ้เฮียเดินไปดิ
โอเค บอลลูม
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ เฮ้ยวิ่งเร็ว
แรก เสียงหนู
ไปไหนต่อวะ เฮ้ยมันมีสปอตไลท์อยู่ข้างหน้า
รอไฟรอไฟหายไป
เฮ้ย มันเห็นโอ้
ตัด
มันเห็นมึงอะ
จริงไหม โธ่
มึงอะกด
restart checkpoint
โอ้โหเมื่อกี้เกิดการ fail ของคุณโจบี้เลยนะฮะ
รีบรีบรีบก็เมื่อกี้ไฟมันไปแล้วนี่
ไป อึ๊บ
อุ้ยปรับปรับมุมกล้องได้ด้วยแก๊ป
กดอะไรอะ
กดลูกศรกดลูกศรซ้ายขวา ไม่ต้องใช้เมาส์อ่ะ
อ๋อเหรอโอ้โหยากเนอะ
อืม
แป๊บนึง
อ๋อหมุนมุมกล้องหมุนมุมหมุนมุมกล้องเหมือนเมาส์
เอาเฮียโอ้โหกูโดดข้ามไปข้างหน้าไอสัตว์รอเลย กด W ค้างไว้ก่อนเลยเนี่ยมันจะได้ให้กดอันนั้นได้กระโดดข้ามไปได้
อืม
ไปแล้ว วิ่งอ๋อ หยุดหยุด
Keep going. Okay, okay.
ไปไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไฟ
สลาบดอก เฟลอีกแล้วครับ
ไอ้เหี้ยนึกว่ามันไม่มีไฟแล้วโอ้
เป็นการเฟลของคุณโจบี้อีกแล้วนะครับ
ยังไงก็ไม่ปลอดภัย ยังไงก็ไม่ปลอดภัยอยู่เลย
โอ้
โอ้เราไม่โปรเลยเรา mission fail
ไปแล้วไอสัตว์รีบอ๋อ
เอ้ยเอ้ยไม่รอกู
เฮ้ย
เอ้า
เห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกูจ็อบเว้ย กูจ็อบ
มันเห็นมึงไงไม่เห็นกูเว้ยไปดิไปดิไปดิเข้าไปตรงนี้
ไป โอ้ไอเหี้ยไปทางไหนวะทางนี้แล้วกันไม่ใช่แล้วทางตัน
อันนี้อะไร โธ่ อีไฟมา เฮ้ยพ้นแล้วแหละ save ละ
เออ
เป็นไงต่อวะ
เฮ้ยไม่อย่าหล่นนะเว้ยอ่ะมึงไปก่อนเลย
เอาแยะ
โอ้โห โอ้โหมันทำอะไรกันข้างล่างวะ เฮ้ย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 
เหี้ยทำไมมันกดไม่ได้วะมันต้องกดลูกศรหรือกดตัวเลขวะตอน
มันต้องกดเกียร์อะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่อย่าหล่นนะเว้ยเดี๋ยวมันเห็นเฮ้ย
ไอ้สัสมันต้องกดรัวๆกดรัวๆหรือว่ากดธรรมดาวะ
เฮ้ย เดินดีๆโจบี้
อ๋อโอเคกดธรรมดาเว้ย
กดอะไรอ่ะ
กดลูกศรนี่แหละ แต่ไม่ไม่ต้องกดรัวๆไงกดค้าง อ่า
อุ้ยต่อไปตากูแล้ว
ได้อยู่
ฮึบ
กดลูกศรค้างนะเว้ย
เออ
โอเค เออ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 เอาเอาแก้ว
เฮ้ย อะไรวะ
กดค้างดิ
มันต้องกดฝั่งตรงข้ามป่ะวะ
ปล่อยปล่อย ไม่ใช่กดฝั่งเดียวกันที่มันขึ้นนั่นแหละ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาดิ
ลงมา เดี๋ยวลงยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาลง
ผ่านแล้ววุ้ย โอ้ ลุ้นชิบหาย
ไปไงต่อ เอาทางนี้ทางนี้ขึ้นข้างบนข้างบน
เออ ฮึบ มา
นี่เห็นกับ Resident Evil มีคงมีปีนด้วย
เออ
กูจะตายแล้ว
ทางไหนต่อวะ
ขอมือแล้วกู
อันนึงดูก่อน เอ้ยมันทำไงวะ
มันแย่งปืน
เออโดดลงไปเอาปืนมา มันสูงนะ
มันสูง
<laughs> เราไม่ชัวร์
ลงไปดิมันจะรอดหรือเปล่า
แต่เราไม่มี
ไม่มีทางเลือกแล้วเว้ย
ทางเลือกแล้ว ฮึบ
ปั๊บ
อ้าวเฮียพระเอก
อืม โคตรควายเลย
เออเห็นไงกูเก่งมาล่ะ
เจ็บเว้ยเจ็บ มันเจ็บเว้ยเว้ยอีกอะ เอาแล้วไง เอาหน้าหน้าเหมือนเดิมเนี่ยเหรอวะ
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหหลบดิเออ
สัตว์ หัวขาดตัวนึง
โหเพียบเลยทีนี้
เฮ้ยมีกระสุนเยอะเว้ยไม่เป็นไร โอ้ถ้าโดนหัวนี้นัดเดียวนอนเลยนะเว้ย
มันใส่หมวกกันน็อกอะตัวเมื่อกี้ เอ้ยมึงมึงมึงไปไหนแล้ววะ
ยืนยิงอยู่เนี่ย
อ๋อข้างกำแพงปะ
เออ ออกทางไหนวะสเปซเอาไปเหรอ
เก็ตยาวอุ้ยเหี้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้หลบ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 เย็ดแม่รถถัง
เอ็ดดาว หืม รถถัง
ไปเก็บปืนดิมีปืน
ปืนไหนวะอุ้ยมีตายวะวะยิงนี่แก๊ปยิงมีมึงมีคนเดียว
มีตายหาอะไรลูกซอง
เอาไอ้สัส อุ้ยเนี่ยทางออกแล้ว
เฮ้ยกูจะตายแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
ถอยถอย เหี้ยหัวขาด
ตอนหนึ่งกูหน้ามืด เออหายแล้ว ว้า
Chamber Front ขึ้นมา เออขึ้นมา อืมตายแหละ
หัวแตก
Saving
มันจะพังตรงไหนวะ เอ้ยนั่นไง
อุ้ยหัวเลือดขึ้นเลยเมื่อกี้
โอ้โหเกมแม่งเร้าใจสุด
อุ้ยร้อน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 เก็บร้อน
ๆเฮ้ย
ไฟเผาตูดอยู่เมื่อกี้ ยิงอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องโผล่หัวไหมเฮ้ยกูโดนอะไรยิงอ่ะกูโดนอะไรยิงวะ
มันมันยิงได้แต่มันไม่มีไม่มีเป้าอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเสียงวีไร้ซาดวิ่งก่อนจะตายเอา อุ้ยแม็กจะหมดแล้ว
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
ปืนหมดนั่นไง
นั่นไงข้างหน้าที่มันตายไปเก็บดิ
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยตัดฉากง่ายเหลือเกินเกมเหี้ยนี่
เอ้า วิ่งวิ่งไปเก็บ ตัดฉากเลย
เฮ้ย โอ้โหเย็ดเป็ด
เย็ดเค เดี๋ยวมีกาวิตี้ด้วย
มีพลังด้วยนะ พยายามจะหนีนะมึงต้องตาย
ปุ้ม ยิงกาวิตี้ใส่กูละอุ้ยบอส
โอ้โห
กระสุนก็ไม่มีอยู่ไอ้สัส เปี้ยง
ไปยิงลูกน้องแม่งก่อนดิเอาไอ้เหี้ยกูนอน
เปี้ยง
มาช่วยกูเร็ว
เปี้ยงตายแล้วไอ้สัสตายแล้วเนี่ย เฮ้ยกูจะตายเก็บลูกก่อน เยี่ยม อุ้ยข้างบนก็มี กูว่าทำไมเจ็บจัง
อ้าวไอ้เหี้ย
เยี่ยหัวหัวแตกมั้งวะ เยี่ยหัวแตก ตายซะ
เฮ้ยมีในห้องอีกตัวหนึ่ง มันแอบอยู่อ่ะ
ต้องวิ่งไปบวก
Nice.
ขาดไปน้อง อุ้ยเหี้ยกูจะตายเอา
อ้าวไอ้เหี้ย มึงเก็บปืนไปหมดเลย
We're clear.
เอา
Let's find a way out of here.
เดี๋ยวได้ชุดแล้วแหละ
Davis.
เดวิส
Davis!
เดวิดมานี่สิ
Russ.
มึงไปไหนเนี่ย
Come on
D.
where you
อ้าวไอ้เหี้ยนั่งอีกแล้ว
You okay?
กูจะตายแล้ว
I'll make it. Just gotta cover up this wound. Let's go.
เดี๋ยวมันใช้กาวิตี้ดึงกระสุนออกมา ป่ะ
ไปกันเถอะ
Get out of here and find something to patch you up.
เราต้องหาอะไรบางอย่างเพื่อช่วย
This is some kind of storage room.
คุณ
Sit down.
I believe I can fly. <laughs>
Okay.
โอเค not in here.
เห็นไหมมีแต่เหล้าไวน์
Here. Maybe on this shelf. Hey, I figured these
อ้าวไอ้เหี้ยมึงหยิบมาตรงไหน วะ
come in handy. What do you think?
หยิบมาจากชั้นอะเมื่อกี้
Yeah. Can't hurt.
มันจะใส่ให้ใครวะ
<sighs>
ว้ามาแล้วครับพลังอันยิ่งใหญ่
ใส่ กูเหรอ
You better?
อ๋อ
Yeah.
เก็บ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 
เอ้ย เหี้ยให้กูมั่งดิ
มีระเบิดสองก้อนอ่ะมีมีระเบิดป่ะ
ไม่มี
มันวางของได้ป่ะวะ เอ๊ะ ว่าเกมเพิ่งเริ่มจากนี้เนี่ยวะ จากความรู้สึก
เออจะสอนกูทำไม วะ
That's where we need to go.
เฮ้ยแต่กดชิปเปลี่ยนพลังไม่ได้นะ เว้ย
On the lift and get down into the caves.
เออกูว่าอยู่ว่าเกมมันเพิ่งเริ่มนี่แหละ
เออ กูต้องช่วยมึงลงมาวะ
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้อันนี้ได้
โอ้ใส่ชุดแล้วมึงหายเจ็บเลยเนี่ย
เออกูโหดเลย
ไอ้เหี้ยสอนกูจังกดใช้แม่งเลย
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยยิงอยู่
เออมันชาร์จได้
ดูดิหลอดเหลือนิดเดียวด้วย จากตอนแรกหลอดเราสามสี่สามสี่ก้อนเนี่ย
เออ
เกมมันเพิ่งเริ่มชัดๆเลยสัตว์ดูดยังไม่ได้
อย่าบากนะไอฉากที่โดนจับนั่นคือฉากสุดท้ายของเราแล้วอะ คือตอนจบเกมแล้ววะ
ไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้เลย
ว่าเดี๋ยวมันมี อาจจะว่าอาจจะมีฉากนั้นด้วยก็ตอนสุดท้ายแต่ว่ามันหนีออกมาได้หรือเปล่าวะ ให้หนีอีกทีให้เล่นให้เล่นในฉากนั้นอีกทีอ่ะ
อาจจะมีคนมาช่วยอะไม่ก็ตายจบเกมเลย
โอ้ โอ้โห เพื่ออะไร
เฮ้ยเย็ด
Object complete
เออ เฮ้ยแม่งเข็นนี่ได้ด้วย
ดันไปทำไม Object complete แล้วไป
เฮ้ยโอ้แม่งโคตรเจ๋งเลย
เร็ว แล้วกูขึ้นไปนั่งข้างบนได้หมอนะมึงเห็น
เฮ้ยว่าได้เอ้ยไม่ได้เกมแม่งกระโดดไม่มีกระโดดไอ้สัส
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ตรงนี้ตรงนี้
นี่ว้าเฮ้ยเฮียแทบเลย นี่ปืน
ตกได้เหรอ
อ๋อเราต้องลงไปข้างล่าง อ๋อต้องโยกไอ้สัตว์
ลงไง กดดิ โยกดิโยก
โยกแล้วนี่ไง ว้า
วางระเบิดไปแล้ว
มีให้หลบเราต้องหลบก่อนเว้ยเชื่อกูดิ ต้องหลบด้านไหนไวะไอ้สัตว์ เฮียมันยิงมาจากข้างบน
เอาเหรอข้างล่างเว้ย เดี๋ยวไปเย็นมาโฮกันกู ระเบิด
เฮ้ยเจ็บ
บุ้ม บุ้ม นี่ไงล่ะ ตายละ โอ้มันโคตรรำคาญเลยเฮีย
ไปมึงเอาฝั่งนู้นไปกูเอาฝั่งนี้แหละ
เยี่ยม
ปืนก็แบกได้น้อยลงนะเว้ยดูดิ
ก็มันแบกได้สองอันป่ะ
ไม่ใช่หมายถึงตอนแรกมึงดูกระสุนสำรองของปืนกลดิ
อ๋อ
อ้าวสองร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้ยกระสุนกู
ร้อยเดียวไอ้สัตว์
กระสุนเท่าไหร่ อ๋อกูสองร้อยอ่ะ
อ้าวมึงสองร้อยเจ็ดสิบเหรอ
สองร้อยไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบสองร้อย
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูมีแค่นิดเดียวเองวะ
สองร้อยหก เอากูเก็บไปเยอะไงเมื่อกี้
เออของกูมันขึ้น
มัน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 ยังจับหินไม่ได้เลย
ammo ammo full นะเว้ย
ไหนวะขึ้นตรงไหนวะ
ตอนเก็บอ่ะ
อ๋อเหรอ มันไอ้นั่นเปล่ามันกระสุน
ไอ้นู่นนู่นฝั่งนู้นซ้ายมือ
กระสุนลูกซองหรือเปล่าที่มึงเก็บอ่ะ
เออมั้ง
Said something about Nexus. Yeah. Let's finish them and get the hell out of here.
แกมาฝั่งนี้
อะไรอะ
มีอะไรเปล่าวะ
กูยังยิงอยู่เลย
ขึ้นได้ปะดูดิขึ้นไม่ได้ปะไปกลับ ก็ออกไปบูต่อ เฮ้ย มันจะยิงจังเลย ยิงใจแตกเลย เนี่ยมันยังจับก้อนหินไม่ได้เลย กาวิตี้ยังกาก แต่มันต้องมีอัพอัปเกรดป่ะวะ จากเดิมนี่หว่าอยู่ที่เดิมที่เรามาโดนก่อนโดนจับตอนแรกเมื่อกี้
เออ เนี่ยตรงห้องนั้นบอกวะ เนี่ยตรงห้องที่เราฆ่าแม่งอะ
เออห้องห้องที่เราไปสู้กับหุ่นยนต์อะ
ตรงมาดิ อ่ะพี่อะไรวะ
ดูดิ
What? You want to block our exit?
ทำเหี้ยอะไร
กดแท็บเว้ยกดแท็บ
Security บอก
All right.
ยังไง
This path leads somewhere or we'll be buried alive.
ตรงกลางโดดลงไปเลย
โดดไปไงมา
นั่นไง เอ้าเมื่อกี้กูเห็นมันโดดลงไปแล้วอะ
เห็นไหมมึงจิ้มเฮียอะไรอ่ะ
กดระเบิด
โอ้โห
How long we got?
วง
Let's not hang around to find out.
นี่แหละ วิ่งอะวิ่งอะ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมตัวกูโง่ยังวะ
แก๊ป <laughs>
What the hell
เร็ว come on
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
Check this out.
โอ้โหมีเวลาอ่านป้ายเหี้ยอะไรด้วย โอ้โห
Oh, shit.
เกือบ ไปแล้ว
We just bought ourselves a head start. But they'll be coming. We'll send everything they have after us. We did it, Chief. We're free men!
เย่เราเป็นอิสระแล้ว
Yeah, so, uh, listen.
มันยังไงวะ
This is where we split up.
แล้วยังไงต่อวะ
เออ
Thanks again.
อ๋อนี่มันแค่เพิ่งหนีออกมาเฉยๆนี่หว่า
Couldn't have got out of there without you. Are you crazy? I'm going with you.
เอาแล้วนี่ถ้าเล่นคนเดียวมันจะพูดกับใครวะ
เราจะไปหาลูกสาวของคุณ
No, I'll move faster on my own. Like hell you will.
ไอ้เจี๊ยบถ้าเล่นคนเดียวมันจะพูดกับ ใครวะ
Just said so yourself. You couldn't have got out there on your own.
ไม่รู้อ่ะ
Now you're thinking of going in there solo?
<laughs> เฮ้ยหรือว่าหรือว่ามันจะมีเป็นบอทไหมวะ
มันมันจะเป็นบอทอีกตัวหนึ่งมั้ง
You sure about this?
เหมือนเล่นเหมือน Resident เนี่ยที่อยู่ๆพอตัดฉากเข้า
No, not really.
cutscene ปุ๊บมันก็จะไปพูดกับอีกตัวหนึ่งแต่ตอนเราเล่นเล่นคนเดียว
ไม่รู้อ่ะ
กูว่าเป็นไปได้นะเว้ย
จบแล้ว